สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะวิชาภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องสระอค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่ผสมด้วยสระอได้อย่างถูกต้องค่ะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สระอนะคะ เราจะออกเสียงว่าอ สระอก็จะเป็นพยัญชนะที่ใช้เป็นสระเดี่ยวนะคะ มีเสียงยาว เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น ถ้ามีตัวสะกด เขียนตัวสะกดต่อท้ายออ่างได้เลยนะคะ ค่ะ ไปดูตัวอย่างค่ะ คำแรกค่ะ คำว่าก ก อก อ่านว่ากนะคะ เห็นไหมคะ มีพยัญชนะต้น แล้วก็มีสระออยู่ต่อข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ ปอ ป อ่านว่าปอ ตอ ตอ อ่านว่าตอนะคะ นักเรียนฝึกอ่านไปด้วยนะคะ ขอ อ ขอ อ่านว่าขอค่ะ งอ งอ อ่านว่างอ มอ งอ มอง อ่านว่ามองนะคะ นักเรียนจะเริ่มเห็นแล้วคำคำนี้มีตัวสะกดนะคะคำที่ผสมสระอ พยัญชนะต้นอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ตัวออ่างอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้น แล้วถ้ามันมีตัวสะกด ตัวสะกดก็จะอยู่ต่อท้ายตัวออ่างค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หอ อมหอม อ่านว่าหอมนะคะ มอม้าตัวสะกดอยู่ด้านหลังเลยนะคะ บอ ก บอก นะคะตัวสะกดอยู่ต่อท้ายนะคะ นอ นอนอน ถอ อดอถอ สอ อบสอ ค่ะ ทีนี้มาดูสระอค่ะ ถ้าเกิดสระอมันมีตัวสะกดเป็นตัวรอเรือนะคะ มันจะลดรูปตัวออ่างเนี่ยหายไป มันจะไม่มีรูปสระปรากฏเลยนะคะ มันก็จะมีเป็นตัวสะกดคือตัวรอเรือน่ะอยู่ต่อแทนไปเลยนะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะคำว่าจรนะคะจอรอจร เห็นไหมคะ ตัวออ่างเนี่ยมันผสมสระอแต่ออ่างเนี่ยสระอมันจะลดรูปหายไปเมื่อมีตัวสะกดเป็นตัวรอเรือนะคะ พอรอพร สออรสอน ค่ะต่อไปนักเรียนฝึกอ่านทบทวนอีกรอบนะคะ กอ กอ่านว่าก ปอปอ่านว่าปอ ตอตอ่านว่าตอ ขออขออ่านว่าขอ งอ งออ่านว่างอ มอ งอมองอ่านว่ามอง หออมหอมอ่านว่าหอม บอ กบอกอ่านว่าบอก นอ นอนอนอ่านว่านอน ถออดอถอดอ่านว่าถอด สออบสอบอ่านว่าสอบ จอรจรอ่านว่าจร พอรพรอ่านว่าพร สอรสอนอ่านว่าสอน ค่ะนักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะเรามา ทบทวนความรู้โดยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะเป็นแบบฝึกหัดการเติมคำประสมสระอนะคะลงในช่องว่างนะคะคุณครูก็จะมีคำมาทั้งหมด 20 คำด้วยกันนะคะนักเรียนก็ต้องเติมคำที่ประสมสระอเนี่ยมาเติมต่อลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ ค่ะทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ